สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเซลแจ็คนะครับวันนี้เซลแจ็คพามาดูรถ1คันนะครับด้านหลังของผมนะครับเป็น m ิ X 1.9 ตัว Active นะครับราคาค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,166,000 บาทเท่านั้นนะครับรวมค่าสีขาวมุกแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับมีด้วยกัน2สีนะครับมีสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์ก็ จะราคาถูกกว่าสีขาวมุกนะครับ 12,000 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้เซลแจ็คพามาดูนะครับว่าตัว m ิ X ตัว Active 1.9 คันนี้นะครับภายนอกนะครับและภายในนะครับ standard โรงงานเนี่ย มีอะไรมา ติดมากับรถบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย มาดูกันเลยนะครับ ภายนอกนะครับตัว Active นะครับและภายในตัว Active นะครับมีอะไรมาบ้างนะครับที่ให้มากับโรงงานนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็หน้ากระจังนะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับสีเทานะมีโลโก้ Isuzu นะครับตัวนี้ได้ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็เป็นไฟ LED ด้วยนะครับ ส่วนภายนอกนะครับ ภายนอกด้านข้างตัวรถนะครับ ได้กระจกมองข้างแบบสีดำ นะครับตัวนี้จะได้เป็นแบบสีดำอยู่นะครับไฟเลี้ยวที่แก้มข้างนะครับส่วนล้อที่ให้มา ก็จะให้มาในขอบ17นะครับ ก็จะเป็นยางดันลอปนะครับตัวนี้ ขอบ17นิ้วนะครับลูกค้าสามารถแต่งใส่ล้อแม็กก็ได้นะครับหรือกระจกมองข้างสามารถแต่งเป็นแบบ ตัวท็อปก็ได้เหมือนกันนะครับเซลแจ็คยินดีจัดให้นะลูกค้าอยากได้แบบไหนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับมี2สีด้วยกันนะครับสีขาวมุกนะครับ และสีบรอนซ์นะครับ ไปดูภายในกันนะครับภายในให้อะไรมาบ้างนะครับ ภายในนะครับคันนี้ คอนโซลด้านหน้าให้เป็นแบบหุ้มหนังมาเลย นะครับ ได้จอขนาด7นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับส่วนแอร์จะเป็นแอร์แมนนวลนะครับ ส่วนคอนโซลตรงเกียร์นะครับก็จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับมีฟังก์ชันนะครับเบรกมือไฟฟ้าและออโต้เบรกโฮมาให้นะครับ มีระบบความปลอดภัยนะครับป้องกันการลื่นไถลนะครับแล้วก็ช่วยเหลือลงทางลาดชันนะครับ ก็ระบบความปลอดภัยครบเลยนะครับ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับแล้วก็แอร์แบ็กนะครับระบบความปลอดภัยให้มานะครับ2ลูกด้วยกันนะครับฝั่งผู้ขับและฝั่งผู้นั่งโดยสารนะครับ ส่วนภายในห้องโดยสารนะครับก็ พับได้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้ก็ยังจะเป็นสเปคที่เป็นเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะฮะอยากจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ ก็สามารถจัดทำให้ได้นะครับ แถมให้ไปเลยนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็จะได้ไฟ LED นะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ มีไฟถอย มีไฟเบรก มีไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหลังไฟถอย ไฟเลี้ยว ไฟเบรกเนี่ยเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ก็มีกล้องมาให้นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับ ในตัว m ิ X ตัว Active ของเรานะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ งบน้อยๆ งบประหยัดประหยัดนะครับ m ิ X ตัว Active นะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับ ออกรถง่ายๆนะครับ แล้วก็เงินดาวน์น้อยๆนะครับ ผ่อนสบายๆนะฮะตัว 1.9 ตัว Active นะครับ สีขาวมุก คันนี้ราคา 1,166,000 บาท เท่านั้นเองนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ inbox มาหาเซลล์แจ็คได้เลยนะครับ หรือโทร 0956305778 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเซลล์แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆ m ิ X Active 1.9 นะครับ โทรหาเซลล์แจ็คได้เลย 0956305778 นะครับ เดี๋ยวเซลล์แจ็คทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้เซลล์แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ